สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมช่อง Shabu TV นะครับกับเกม Last Day of Survival วันนี้ผมก็จะมา สอนวิธี ทำผนัง2ชั้นนะครับสำหรับมือใหม่นะครับผม ทำเป็นบล็อกสามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยมนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำฐานตอนนี้คือตัวอย่างนะครับ ฐานเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ สำหรับคนที่ทำไม่เป็นนะครับมือใหม่ที่เล่นใหม่ๆยังไม่เป็น ก็ดูได้นะครับ ผมจะเริ่มจากตรงนี้นะเรานับไป9แผ่นนะครับผมจะทำบล็อกเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมก่อนนะ นับจากตรงนี้เป็น9แผ่นนะครับผม เดี๋ยวเรานับไปเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9เราก็ลบอันที่8นะครับนะลบตรงนี้นะ ตัดทิ้งเลยนะครับผม โอเคแล้วก็ลบไปเลยครับ อันนี้คือทำบล็อกสี่เหลี่ยมนะ ก็จะได้แบบนี้นะแต่ฝั่งนี้เราไม่ต้องทำอะไรนะครับเราวิ่งไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม แล้วก็ทำบล็อกสามเหลี่ยมนะครับ ต่อไปเรื่อยๆนะครับผม โอเคครับสำหรับมือใหม่นะถ้าคนไม่รู้ไงมือใหม่เขาบางคนยังไม่รู้ โอเคครับนี่ก็จะได้แบบนี้นะครับ เห็นไหมมันซ้ายขวามันโยกได้ซ้ายขวานะครับ เราเอามาอยู่ฝั่งขวามือนะครับผมมันก็จะแยกให้นะนี่เห็นไหมเป็นช่องเล็กๆนะครับ ก็จะใส่ผนังได้2บานนะครับ แล้วเราก็ไปลบเลยนะครับผมลบทิ้งเลยครับอันยาวๆตัดทิ้งไปเลยครับ นี่ผมทำแค่เป็นตัวอย่างเฉยๆนะแต่รูปทรงบ้านก็ไปทำเอานะครับ อันนี้มาสอนวิธีทำผนัง2ชั้นเฉยๆนะ ที่มันทำเป็นบล็อกแยกนะครับผม ก็จะได้ประมาณนี้นะครับเห็นไหม1 2ติดกันแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวต่อไปก็จะทำเป็นบล็อกสามเหลี่ยมนะครับ เห็นไหมครับแยกแล้วนะเดี๋ยวผมจะทำเป็นบล็อกสามเหลี่ยมนะครับผมนับไปเลย8แผ่นนะ1 2 3 4 5 6 7 8เราก็ลบอันที่7นะครับผม อันนี้เป็นบล็อกสามเหลี่ยมนะครับ ลบอันที่7ไปเลยนะครับ ทำเหมือนกันกับอันที่ บล็อกสี่เหลี่ยมเมื่อกี้นะครับแค่เรา นับมา8แผ่น โอเคครับผม ก็ต่อไปเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปให้สุดเหมือนเดิมเลยนะครับผม แล้วก็ต่อไปเลยนี่แบบนี้นะ อันนี้คือบล็อกสามเหลี่ยมนะ นับ8แผ่นลบอันที่7แล้วก็ต่อมาแบบนี้นะครับนี่เป็นแบบนี้นะ วันนี้ผมทำตัวอย่างเฉยๆนะครับรูปทรงไปทำเอา ลองใส่ดูนะครับ โอ้ย โอเค เห็นไหมครับมันก็จะติดกันแบบนี้นะ ผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่รู้อะทำยังไงเขาทำยังไงกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับเราก็ไปลบ เหมือนเดิม ลบไปเลย นี่ได้แล้วนะครับ เป็นช่องเลยเป็นบล็อกห่าง 1 2เดี๋ยวจะทำบล็อกห่างอีกวิธีหนึ่งนะครับ เรานับไปแล้ว1 2 3นับไป3แผ่นนะครับ มันจะ ห่างออกอีกสักระยะหนึ่งอ่ะ แล้วก็ลบนะครับ1 2อ่ะแล้วก็ต่อมาเหมือนเดิมนะครับผม1 2แล้วก็นี่นะครับเห็นไหม บล็อกห่างนะครับนี่คนเข้าได้ ก็จะแบบนี้นะครับอีกบล็อกหนึ่ง อันนี้ไม่ได้มาสอนใครนะครับผมมาแนะนำเท่าที่ผมรู้เฉยๆนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับผมก็ไปลองทำดูนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้แหละครับผม ก็ทำไปเรื่อยๆอันนี้ทดลองดู โอเคครับถ้าชอบก็ฝากกดคลิป ให้ด้วยนะครับผม คลิปนี้ผมก็ไปละครับบ๊ายบาย